สวัสดีครับมาวันนี้นะเรา
สวัสดีค่ะ สนใจเขาก่อน <laughs> โอเค สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ภาพเสียงชัดเจนหรือเปล่าแจ้งเราหน่อย
บอกด้วยบอกด้วย
บอกมาด้วย อ๋อ รู้แล้วทำไมเห็นภาพแค่ตัวเอง ตัวเองทำเป็นแนวตั้ง ที่บ้านเราเราทำเป็นแนวนอนมันก็เลยเห็นคู่ <laughs> เบื่อหน้าเมีย
อ่ะ วันนี้เนาะเรามานอกสถานที่ฮะ
อู้ ลืมแก้หัวเรื่อง
ยังไง
ทำไงดีอ่ะ
แค่ว่า
ยังเป็นทำความสะอาด
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวจะโยงมาแล้วกัน
ไม่หัวข้อมันยังเป็นทำความสะอาดให้เขารับบุญอยู่เลย เอาได้อยู่เพราะเราจะเกิดเรื่องนี้พอดีโอเค
ไม่เป็นไร อ่า วันนี้เรามานอกสถานที่เนาะก็คือ
ทำไงดีอ่ะ อ๋อโอเค
อ่า
ยังเป็นทำความสะอาด
ก็คือเรา จริงๆเราก็ตั้งใจว่าจะมา ไหว้พระธาตุศรีสองรักเนาะขอพรแล้วก็ ทำอะไรนะ
ที่ขำนี่คือ เรา
เรา
เหมือนมีความรู้สึกเหมือนตัวถูกบังคับมา ตัวถูกร้องขอไม่ได้ตัวถูกบังคับ ดีดีตัวใช้คำว่าเราว่าเราตั้งใจมาด้วยกัน
เรานั่นแหละเรามา กราบไหว้ขอพรแล้วก็ ก่อนจะกลับไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลย
รู้ไหมทำไมเขาชวน
ทำไม
เขาเป็นคนที่ sensitivity อะค่ะ คือการสัมผัสอย่างเงี้ย เหมือนที่แค่มดมาไต่อะ
อืม
เขาก็จะรู้สึก เหมือนถ้าเวลาเดินที่เวลาเราก้าวแต่ละเท้าแต่ละเดินอย่างเงี้ย ถ้ามีทรายมาติดที่เท้าอะเขาก็จะรู้สึก
อืม
ซึ่งเขาถามตัว ตัวบอกตัวไม่รู้สึก ไอตอนที่เรา เวียนเทียนไปแล้ว3รอบ
อืม
เขามีความรู้สึกว่าทำไมวันเนี้ยพระธาตุศรีสองลักษณ์ถึงมีตัว เหมือนฝุ่นติดเท้าทุกก้าวเลยอะ
ก็เขาก็มีฝุ่นมีดินมีใบไม้
แล้วประกอบกับปกติเวลาเรามาช่วงเช้าเที่ยงบ่าย
อืม
แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มาเย็นแล้วแบบพระธาตุจะปิด
อืม
นั่นหมายความว่าสำหรับเขานะ เขามองว่าเป็นโอกาสดีที่เราจะได้ทำความสะอาด จะได้กวาด คิดไปถึงตอนที่ชเวดากองอะแต่เขาจำเวลาไม่ได้ ถ้าเขาจำไม่ผิด5หรือ6โมงเย็น ที่จะมีเป็นคณะบุคคลเป็นแถวยาวตัวเองนึกออกปะอันนี้คือชเวดากองใช่ปะที่เราเดินอะแล้วก็เนี่ยทุกคนจะตั้งแถวตั้งแต่สุดตรงพระธาตุที่ยืนได้
อ๋อที่ว่าเอาไม้ถูไม้กวาดน้ำรีดน้ำ
ใช่เห็นแล้วจำได้ใช่ป่ะ ก็คือเนี่ยเขาจะตั้งแบบนี้ตรงนี้คือตรงพระธาตุนะคะ แล้วเขาก็จะตั้งเป็นแถวยาวยาวยาวจนสุดทางอ่ะ คือเขาจะทำความสะอาดเป็นหน้ากระดานไปเลยอ่ะ
อืม
แล้ววันนี้คือแบบ อยู่ดีๆก็คิดถึงแล้วก็ปิติแล้วก็ใจฟูดีจังเลย แล้วตัวเองเห็นไหมภาพที่ใบไม้หายไป ทั้งที่เดี๋ยวลมมาใบไม้ก็จะปลิวต่อนะ ลมมาใบไม้ก็จะปลิวต่อแต่ก็คือแบบทำไมมันอิ่มใจทำไมมันสุขใจทำไมมันดีอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเท่ากับว่าวันเนี้ยเราได้
อืม
ถวายดอกไม้
อืม
จุดเทียนเพราะธูปเขางดโควิดเนาะ
ดอกไม้จุดเทียนแปะ
เทียนเป็ดแผ่นทองเดินเวียนเทียน
ทอง
เก็บตรงเชิงเทียนทั้งหมด
ก็ขูดเก็บเทียนเก็บน้ำตาเทียนเนาะ
เสร็จแล้วก็ เขาอะได้แค่กวาดตรงแถวกวาดแถวแถวตรงเทียนแต่ตัวเองอะได้กวาดรอบทั้งหมด
อืม
ข้างในตรงที่เขามากราบเนาะเสร็จแล้วปุ๊บ เราได้กวาดรอบตรงส่วนทั้งหมดอะค่ะของทั้งสี่ทิศเลยอะ
อืม
ทีนี้ไม่มีคนอีกเหมือนกันแล้วเขาเข้าไม่ได้ตัวก็ได้เข้าไปกราบข้างในครั้งนี้ครั้งแรกเลยเนาะ
เราก็เพิ่งกวาดลานครั้งแรก
ไม่หมายถึงข้างในอะข้างใน
ข้างในเขาเคยเข้าไปแล้ว
ไม่ได้หมายถึงว่าเราก็ได้กวาดตัวเองก็ได้กวาดครั้งแรกไงเราก็จะ
อ๋อ อืม
โน้ตไปว่าวันนี้คือวันแรกที่เราได้ทำแบบนี้ซึ่ง เออดีเขาโอเคเขาดีแต่ตัวมือพองเหรอคะตัวเป็นยังไงตัวบอกทุกคนสิ
มือแตก มือแตกถ้าใครเห็นคลิปนะจะเห็นวิชามารในการกวาด จริงๆมันก็กวาดแบบนั้นเป็นปกติแต่ว่าไม่ได้กวาดเยอะแบบนี้มันก็เลยไม่พอง
ไหนดูมือชี้โชว์มือสิโชว์มือหมอตรงไหนแตก
เนี่ยเห็นไหม ขึ้นเป็นน้ำน้ำแล้วเนี่ย
เบบขึ้นแล้วเหรอ
ขึ้นแล้วเนี่ย มี
ของเขาคือตรงนี้ แดงๆแต่ไม่น่าจะเห็นเอ๊ะเห็นอยู่นี่
อ่า
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ร้าวสุด
อืม
แล้วก็สะบักข้างนี้
อืม อ๋อมีประสบการณ์จะเล่าอันนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวที่คนทำถึงจะรู้เนาะ
แล้วก็สะบักข้างนี้
ตอนเราเวียนเทียนอ่ะ3 รอบเนาะเราก็จะเวียนซ้าย เพื่ออะไรเพื่อให้หัวใจใกล้พระธาตุมันเป็นความเชื่อที่เขาทำตามกันมา
ปกติเวียนซ้ายแต่ที่นี่เวียนขวา
อ๋อให้ซ้ายเข้า
ให้ซ้ายเข้าข้างใน
ซ้ายชิด
โอเคโอเค
ฝั่งพระธาตุโอเคพูดผิดเนาะ
อ่าฮะ
เพื่อให้หัวใจของเราใกล้ชิดกับพระธาตุซึ่งมันจะไม่เหมือนกับเวียนเทียนที่วัดทั่วไปอะไรอย่างนี้
อือฮึ
ในระหว่างเวียนเทียน3 รอบนะครับโดยส่วนตัวเราก็จะสวดมนต์ของเราแหละ มันก็จะเห็นว่าตอนนี้เราสวดตอนนี้เราหลุดไปคิดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถามว่ามันสวดนิ่งไหมมันก็ไม่นิ่งหรอกมันก็คิดนู่นคิดนี่แต่มันได้เห็นว่า มันคิดนะมันก็ทันบ้างไม่ทันบ้างแต่ก็ได้เห็น เสร็จปุ๊บไอตอน กวาดนี่ไม่เท่าไหร่หรอก ตอนเดินเวียนเทียนไม่เท่าไหร่ตอนกวาดใบไม้เนี่ยสำคัญเลย กวาดไปดูจิตดูใจไป
ตัวนิ่งไหมอะตอนกวาดอะ
นิ่งๆเลย
จริงเหรอ เขานิ่งแบบไม่คิดอะไรเลยอะเออ
เหรอ กวาดไปก็เครียดเมียไปกวาดไปก็เครียดเมียไปกวาดอะไรวะ
นิ่ง
จะมาพักผ่อนกวาดอะไรวะโอ้คิดไปไม่เป็นไรกวาดไปสวดมนต์ไป โดยรวมมันก็จะเห็นนะเห็นจิตว่า ตอนนี้มันไม่พอใจแล้วไม่พอใจสักพักแล้วไงอ่ะก็กวาดต่อเหมือนเดิม สักพักนึงมันก็สวดมนต์ไปกวาดไป
เดี๋ยวนะ
สักพักก็จะเห็นใหม่
ทริปเนี้ยไม่ได้มาพักผ่อนนะทริปนี้บอกตั้งแต่แรกแล้วว่ามาทำบุญ
อ้าว มาเที่ยว
มาทำบุญ
พักผ่อน
เห็นนะเห็นนะคิดเองเนี่ย
เห็นไหม
เห็นนะเห็นนะ
โอ
เออ้ ไฟห้องนี้หน้าขาวขาว
ขาวเนียน
เออหน้าตัวเองใสมากเลย
แล้วก็ โดยรวมๆนะก็ถือว่าโอเคเห็นจิตเห็นใจแม้ว่าเราจะแบบเต็มที่บ้างไม่เต็มที่บ้างแต่เราก็ทำเต็มที่ แม้ใจเราจะไม่เต็มที่บ้าง อันนี้ก็คือเห็นใจตัวเองเนาะอันนี้ก็ถือว่าดีแม้ว่าจะไม่ทันตลอดเนาะ ทีนี้ วันนี้ เราก็อยากจะอนุโมทนาบุญนะที่เราได้ทำเพื่อนๆคนไหนที่เห็นก็อนุโมทนาสาธุไปด้วย รับบุญร่วมกัน
เขินนี่เขินอะไรเขินว่าพูดผิด
พูดผิด <laughs> ไม่เป็นไร ทีนี้ เวลานี้เนาะที่จะพูดจริงๆหัวข้อสำคัญเลยเนี่ย ก็คือวันนี้ไปเจอมานะครับจริงๆมันสะสมมาเรื่อยๆแหละ มีคนไปสักมือมาพอสักมาเสร็จปุ๊บก็บอกว่าชีวิตมีปัญหาวุ่นวายนู่นนี่นั่น ก็เลยมา จะมาพูดเรื่องการสักลายมือกับการแก้ไขนี่แหละ เนาะ เรื่องของการสักลายมืออย่างที่บอกนะครับมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้ว ถ้าจิตเราอะครับ ไปโฟกัสไปยึดกับตรงนั้นน่ะที่สักมาแล้วมันจะดีแบบนั้นมันจะดีแบบนี้พอเส้นแบบนั้นแบบนี้แล้วมันจะดี ถ้าเราโฟกัสตรงนั้นแล้วไปทำให้มันดี แน่นอนคุณจะดีแน่ๆแล้วก็รักษาความดีนั้นไว้มันถึงจะดี แต่ถ้าคุณ ไม่ได้มีความรู้ว่าไปสักอะไรยังไงเพื่ออะไร แล้วก็สักเฉยๆแล้วกลับมาใช้ชีวิตปกติ ตรงนั้น ก็ต้องบอกว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือใครที่ไปสักแบบไม่มีความรู้เนาะ พอไปสักมาแล้วเขาสักเส้นผิดสักเส้นเสียมาให้เราก็ไม่รู้เรื่อง มีแต่คนบอกว่าดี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 ยังไงไม่รู้ดีตามเขาไปเฉยๆ อันนี้พอสักมาสักระยะหนึ่งแรกๆมันอาจจะดูดีแต่สักพักหนึ่งมันจะดูแย่ลงเรื่อยๆทีนี้เราก็ไม่เข้าใจว่าอ้าวทำไมไม่ดี ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น แล้วก็โทษนู่นโทษนี่โทษนั่นแล้วอ้าวทำไมชีวิตฉันไม่ดีดวงไม่ดี เอาจริงๆเนาะ มาสรุปเลยก็คือชีวิตคนเรามันมีขึ้นมีลง ถ้าขึ้นทำอะไรมันก็ดูดีไปหมดไม่ทำอะไรบางทีมันยังดีเลยกับบางทีเวลาลงพยายามทำทุ่มเทเต็มที่มันก็ได้แค่ประคอง อันนี้คือช่วงขึ้นช่วงลง ทีนี้ คนเราก็หวังแต่จะให้มันดีไปทั้งหมดเนาะอันนี้เป็นธรรมชาติทุกคน อยากให้มันดีอยากให้มันสบาย ก็ไปทำไปแก้ไปเสริมนู่นนี่นั่น มันมีทั้งอะไรนะ ไปบนไปนู่นนี่มากกว่าสักลายมืออีก ก็เลยเกิดความคาดหวังแล้วพอไม่ได้เป็นตามหวังมันก็จะทุกข์กว่าเดิม ทีนี้เราก็จะกลับมาประเด็นสำคัญก็คือคนที่ไปสักแล้วชีวิต เสียหายวุ่นวาย ที่ไปเจอมาหนึ่งเคสนะครับก็คือ เขาบอกว่าชีวิตเขามันเหมือนจะหมดตัวมันลำบากมันวุ่นวายมันเสียหายอันเนื่องมาจากอะไรนะเดี๋ยว ขออนุญาตลูบมือขึ้นได้ไหม
เอ้าก็ออกไปหมดแล้วได้เหรอ
ได้ เราทำไว้อยู่ใน แป๊บเดียว เดี๋ยวจะให้ดูรูปมือนะครับ ก็ เขาก็ไปเจอคนสักให้อย่างนี้เลยนะ ไม่รู้ไปเจอหมอที่ไหนเขาสักให้แบบนี้เลย เขาสักให้ยาวจากส้นมือเนี่ยทะลุขึ้นนิ้วกลางแบบนี้เลย คือทะลุสูงมาก แบบเนี้ย ทีนี้ เรามาดูกันว่าทำไมชีวิตถึงล้มเหลวหรือว่ามีปัญหามีอุปสรรคนะครับ อันดับแรกก่อนเลยเส้นมือนะเส้นมือที่ตั้งตรงเห็นไหมเอ่ย
ไม่เห็น
เส้นมือที่ตั้งตรงแดงๆตรงนี้เห็นไหม อันดับแรกเลยเส้นวาสนาที่ตั้งตรงนะครับจะหมายถึง การงานที่เหนื่อยยากลำบากต้องสู้ต้องดิ้นรนนะถ้าใครจะสักลายมือไม่เอาเส้นวาสนาตั้งตรงนะ มันจะเหนื่อยมันจะต่อสู้มันจะดิ้นรนมันจะยากลำบาก จุดที่สองก็คือความยาว เราจะไม่ให้ยาวทะลุนิ้วกลางขึ้นมานะครับ ถ้าทะลุนิ้วกลางเนี่ยมันจะกลายเป็นความสูญเสียความวุ่นวายความเหนื่อยหน่าย ไปแทนที่จะเป็นความดี ถามว่าความยาวขนาดไหนที่ดีนะ ยาวที่สุดนะครับให้ยาวที่สุดเลย แค่มาแตะแตะปลายเนินเสาก็พอ ให้หยุดที่กลางเนินเสาเนี่ยก็คือสูงสุดละไม่สูงกว่านี้ละเพราะอะไรนะครับ เนินเสาเนี่ยแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องของความสำเร็จ เรื่องงานเรื่องเงินความสำเร็จหน้าที่ แต่ก็เป็นเนินที่บอกถึงเรื่องของความทุกข์ความเครียดความกังวลด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้น เอาแค่มาแตะก็พอนะก็อาจจะมีเงินแบบสบายใจสบายใจแล้วก็ทุ่มเทเพิ่มไปอีกนิดนึงไม่เหนื่อยมากเกินไปอันนี้ก็ได้อันนี้ถือว่า พอแล้ว แต่ถ้าใครที่นะครับสังเกตว่าคนมีตังรวยๆนะ ส่วนหนึ่งเขาก็จะขึ้นมาเกือบสุดนะแต่ไม่ถึงไม่ทะลุนิ้ว อันนี้เขาจะบอกว่าเขามีกิจการมีการงานที่ต้องดูแลตลอดไปจนแก่ พอเขาอายุเยอะอายุมาก เขาก็จะปล่อยไม่ได้วางไม่ได้เขาจะต้องบริหารเขาจะต้องดูแล เขาจะต้องส่งต่อลูกหลานเขาต้องปั้นลูกปั้นหลานขึ้นมาดูแลต่อ take care ต่อ ก็ประมาณนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ใครนะที่ จะสักลายมือ เส้นวาสนาไม่เอาเส้นตั้งตรง ไม่เอาเส้นทะลุนิ้วนะครับ โอเคก็ประมาณนี้
ไปกับใครอะปาล์ม
ที
กลับบ้านดีๆ ขอโทษใจไปซะ
นี้เราก็ต้องมาคุยกันว่า
ไม่เปิดไฟอ่ะ
ถ้าหากคุณไปสักมือมาแล้ว มันเป็นการสักที่ไม่ดีไม่โอเคมีลักษณะเสียหายนู่นนี่นั่น คุณก็ จะมีวิธีแก้ไขยังไงอันนี้ดีกว่า เราไปแล้วพลาดไปแล้วคุณจะแก้ไขยังไง อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่า โดยปกติของการสักลายมือเนาะเขาจะต้องมีการสักซ้ำสักซ้ำสักเพิ่ม เติมเข้าไป ให้มันเข้มอยู่เสมอๆไม่งั้นมันจะค่อยๆจางไปจางไปจางไปหายไปอันนี้ก็คือวิธีการสักที่พบเจอนะครับ จุดแรกเลยคือ1ถ้าคุณไปสักมาแล้วรู้สึกว่ามัน ไม่โอเคไม่ดีเลยก็หยุดอย่าไปทำเพิ่ม ปล่อยให้มันค่อยๆจางค่อยๆหายไปแล้วก็อย่าไปโฟกัสกับมันนะ อย่าไปวุ่นวายกับมือมัน ปล่อยทิ้งปล่อยวางทำเหมือนกับว่าเราไม่เคยมีรอยนี้บนมือ ให้ไปโฟกัสกับเรื่องของการทำงานแทนการใช้ชีวิตแทนแล้วก็ อยู่กับตัวเองเยอะขึ้นนิดนึงดูว่า อะไรมันคือความเสียหายที่เข้ามาในชีวิต มันเข้ามาแบบไหน แล้วเราจะแก้ได้ไหมมีทางแก้หรือเปล่า นะครับ เมื่อเราไม่ไปโฟกัสกับปัญหาแล้วไปหาทางออกแทนนะ เสร็จปุ๊บก็เป็นเรื่องของกำลังใจแล้ว กำลังใจจะได้มาจากไหนนะครับ คุณก็แค่ทำบุญนะครับทำบุญทำทานด้วยวิธีต่างๆไม่ว่าจะเป็นหยอดตู้อธิษฐานขอให้บุญนี้ถึงคนนั้นคนนี้เจ้ากรรมนายเวรอะไรก็ว่าไปให้เรารู้สึกสบายใจเราได้ปลดปล่อยได้ผ่อนคลาย ได้ปล่อยมันออกไปไม่ให้มันกองอยู่กับเราอ่ะนึกออกไหมว่าฉันทำแล้วนะฉันทำให้เธอแล้วนะฉันแบ่งให้เธอนะ ให้บุญกุศลเนี้ยมันได้ไปถึงคนอื่นด้วยที่ไม่ใช่เราคนเดียวมันจะได้รู้สึกดีอย่างนั้นก็รู้สึกวันนี้ดีได้ทำอะไรให้ใคร จะได้สบายใจขึ้นนะครับ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะทำไปเรื่อยๆบอกก่อนว่าการทำเนี้ยคือทำตามกำลังมีน้อยทำน้อยมีมากทำมาก ส่วนหนึ่งนะครับเพื่อให้เรามีกำลังใจสบายใจแล้วก็ ธรรมชาติเนาะธรรมชาติของคนที่ให้อ่ะมักจะมีความสุขมากกว่าผู้รับเสมอ เหมือนเรามีเหลือเราถึงให้คนอื่นถูกไหมครับ ถ้าเกิดคุณไม่ให้ใครเลยแสดงว่าคุณมีไม่พอ มีไม่เหลือเฟือพอที่จะแบ่งปันให้ใคร ก็ประมาณนี้ โดยสรุปนะครับวันนี้นะก็อยากจะมาบอกว่าการสักลายมือถ้าเราไม่มีความรู้ ไม่สักดีกว่า สอง ถ้าอยากจะสักจริงๆควรศึกษาหาความรู้เป็นพื้นฐานก่อนนะครับว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีจะได้ไม่โดน ไม่ได้เรียกว่าโดนหลอกไม่โดนเอาไป ไม่โดน ความอะไรนะ ไม่โดนความอยากเข้ามาครอบงำซึ่ง สารลายมือมันค่อนข้างละเอียดอ่อนนะแม้ว่าคุณจะสักเส้นดีเต็มมือก็ตามถ้าเกิดบังเอิญว่าเส้นดีเหล่านั้นน่ะมันไปตัดเส้นเดิม เส้นเดิมในลายมือที่มันดีอยู่แล้วมันก็กลายเป็นเส้นเสียได้ เพราะฉะนั้นไม่สักจะดีกว่าดีที่สุดนะครับแล้วก็ มาปรับปรุงนะแก้ไขพฤติกรรมของตัวเองดีกว่าอันนั้นน่ะชัวร์ๆได้แน่ การสักการหาความรู้แล้วก็ การแก้ไขในกรณีที่เกิดความผิดพลาดมาแล้วเนาะก็อย่างที่บอก เลิกไปโฟกัสกับมือที่มันเสียหายไปแล้วเดี๋ยวมันจะหายไปแล้วจะดีขึ้นเอง เอาเรื่องของกำลังใจมาให้ตัวเองด้วยนะทำบุญทำทานแบ่งปัน แล้วก็กลับมามอง ความจริงในชีวิตว่าปัญหามันเกิดขึ้นจากอะไร เกิดขึ้นจากตรงไหน เราแก้ไขได้ไหมแก้ไขยังไงวิธีไหนดีที่สุดนะครับก็ประมาณนี้สำหรับ Live เวลานี้ก็อยากจะบอกแค่นี้แหละเกี่ยวกับเรื่องของคนที่มีปัญหาเนาะ
มี ตัวอย่างสองท่าน ท่านแรกเป็นน้องพยาบาล เป็นหัวหน้าละ ไปสักลายมือมาแล้วมาให้เราดู ตัวเองทัก หลังจากนั้น น้องคนนี้เกิดคดีความ น่าจะผ่านมาสัก3 ปีแล้วไหม คดีความยังไม่สิ้นสุด
อืม
ติดคุกหลายรอบ คนที่สอง คนนี้เป็นเพื่อนตั้งแต่ประถม อนุบาลประถม ไปสักลายมือมากับครูบาอาจารย์ที่เป็นพระ ตอนนี้ ไปเสีย เขาไม่รู้ว่าตอนสักเสียเท่าไหร่ แต่คอร์สที่ไปสักทับที่ลบเหมือนลบรอยสักเหมือนสักคิ้วอย่างเงี้ยค่ะ อีกหลายหมื่น ก็เลยบอกไปว่า ไม่สักซ้ำได้ไหม หมายถึงว่าไอ้ที่ไปแก้นะ ที่ไปลบซ้ำๆย้ำๆ เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะต้องไปแก้รอยสักนี้ประมาณ9 ถึง 12 ครั้ง มันล้อกับที่ตัวเองบอกว่า มันถูกกระทำอ่ะ แล้วจะถูกกระทำซ้ำๆไม่รู้โดนตรงไหนบ้างเพราะมันคือการไปลบรอยสักอะค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะล้อกันในสองกรณีคือกรณีหนึ่งก็คือ โอเคแหละดวงเขาอาจจะมีเหตุที่ทำให้ใช่
อ่า จังหวะมันอาจจะโดนพอดีด้วย
แต่แรงมันอาจจะส่งถึง เรามีรูปมืออยู่นะคะเรามีรูปมืออยู่ส่วนคนหลังอะที่ว่าไปแก้รอยอะจริงๆเราก็ขอไว้แล้วเขาอะสักทั้งสองคนก็คือสักทั้งแฟนทั้งผู้หญิงผู้ชายแต่เราขอของผู้หญิงมาซึ่งก็ยังไม่ได้ทำคลิปแต่ตอนนี้เขาก็จะไปเสีย คือ เหมือนว่าพอเขาซื้อคอร์สแล้วอะแต่ผู้ชายตอนนี้ไปทำงานที่อเมริกา
อืม
ผู้หญิงก็เพิ่งบินไปอเมริกาเพิ่งกลับมาเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เลยไม่รู้ว่าอันเนี้ยจะยังไงก็คือไอ้คอร์สที่ซื้อไว้มันไม่รู้มีเวลาหรือเปล่าเนาะสมมติตั้งแต่วันที่ 1 10 20อะไรเงี้ยแต่คือก็กลายเป็นว่าต้องไปเสียเงินก้อนแก้รอยสักอีกอะเขาเรียกอะไรลบรอยสักลายมืออะค่ะ
อ๋อ อืม
ก็จะล้อๆกับที่ตัวเองบอกไป ส่วนในเรื่องของการทำบุญนะคะ มีบาทเดียวก็ทำบาทเดียว
อืมมีน้อยก็ทำน้อยตามกำลัง
ถ้าไม่มีเหมือนที่เราทำให้ดูอะค่ะ ใช้แรง
อืม
กวาดลานวัดทำความสะอาดเท่าที่ทำได้ไปล้างห้องน้ำอย่างเงี้ยค่ะ คือใช้แรงที่มี อย่างวัดใกล้ๆบ้านเราเลยที่เราไปเกือบทุกอาทิตย์ที่เราโพสให้โมทนา หลวงพี่เดินมาถามเลย ไม้กวาดที่วัดมีให้
อืม
อุปกรณ์ล้างห้องน้ำที่วัดมีให้น้ำยาล้างห้องน้ำเพราะว่าญาติโยมมาถวาย ไม่ต้องซื้อถ้าไม่มีตังค์ไม่ต้องซื้อเข้าไปเอาแต่แรงไปแล้วไปตั้งใจขัดให้สะอาด
อืม
ได้ห้องเดียวก็คือห้องเดียวมีเวลา5นาที10นาทีแต่อยากทำก็คือห้องเดียวอย่ากังวล
อืม ถ้าเกิด ห้องน้ำไม่ไหวเนาะไม่ไหวเรื่องห้องน้ำจริงๆเนี่ย คุณไปกวาดใบไม้อะไรก็ได้ครับไปกวาดให้วัดดูสะอาด
อืมอืม อืม
และตอนกวาดอ่ะ ถ้าเราได้เห็นว่าเรากวาดอยู่นะกวาดอยู่
ค่อยๆค่อยๆลูบค่อยๆลูบแล้วก็คุยกับเขาขอโทษเขาไปไม่มีอะไรหรอก
กวาดกวาดไปอะไรแม้ สักพักหนึ่ง
เช็ดน้ำตาให้ด้วยแค่นั้นแหละ
คุณจะเห็นว่าเฮ้ยกวาดกวาดไปฉันก็จะคิดโน่นคิดนี่เข้ามาเรื่อยๆ ลักษณะเนี้ยถ้าคุณทำบ่อยๆนะ คุณจะเริ่มเห็นว่า
คุยไปก่อน จะลงไลน์ละแค่นี้ก่อน
ความคิดของเรามันก็เป็นอย่างนี้เนาะ บางทีก็คิดเรื่องเก่าๆที่มันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร อะไรพวกเนี้ยแล้วถ้าคุณทันความคิดจริงๆคุณมาโฟกัสที่ปัจจุบันเนี่ยจะทำอะไรให้มันดีกว่านี้ อย่างเงี้ยดีกว่า เนี่ยไหม ไม่มีละ ไลฟ์วันนี้เวลานี้พิเศษจริงๆเพราะว่าเลยเวลาปกติ โอเคก็จะจบประมาณนี้นะครับสำหรับ เพื่อนๆคนไหนนะจริงๆโดยส่วนตัวนะครับก็ไม่ได้คิดนะว่าการสักมือเนี่ยจะช่วยให้สำเร็จ 100%
หมอดูลายมือ ไม่สักนะคะมือเราสองคนสะอาดนะ
เพราะว่าสำคัญจริงๆอ่ะก็คือการกระทำนะครับเราจะทำยังไงทำแบบไหนไปถูกที่ถูกทางหรือเปล่า อันนั้นน่ะสำคัญกว่า เพราะว่าโดยปกติพื้นฐานคนเราเนาะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ คนเราเกิดมาเนี่ยก็เกิดมาเพราะกรรมทำกรรมอะไรไว้ ทำกรรมอะไรไว้ว่าถึงได้มาเกิดวันที่เท่านี้เดือนเท่านี้ปีเท่านี้เวลานี้ กลายเป็น ลัคนานี้เวลาเกิดนี้ มันก็จะมี นู่นนี่นั่นมาตามจังหวะเวลาเกิดของแต่ละคน หรือถ้าเอาง่ายๆคุณลองแบมือมาเลยก็ได้มีเพื่อนมีพี่มีน้องเอามาทาบใส่กันเนี่ยปั๊บ ไม่มีใครเหมือนกันสักคน บางคนไอ้เส้นนั้นดีบางคนเส้นนี้ดีอีกคนไม่ดี อันนั้นนะครับมันคือแนวความเชื่อนะว่ามันเกิดจากกรรมหรือการกระทำในอดีตที่ส่งผลมาถึงเราในปัจจุบัน เพราะฉะนั้น ในการแก้กรรมที่ดีที่สุดก็คือทำวันนี้ให้ดีแล้วพรุ่งนี้มันจะดีเอง เมื่อวานคือกรรมเก่าทำอะไรไม่ได้แล้วก็ช่างมัน ทำวันนี้ ให้มันไปถึงเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ในวันพรุ่งนี้ เนาะง่ายๆ โอเค สำหรับวันนี้ก็เริ่มจะเครียดละ <laughs> ไปยัง โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆนะเพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของการดูดวงต่างๆแล้วก็ลายมือโดยเฉพาะคนที่ชอบสักนะครับก็ลอง อันนี้ ถ้าใครสักนะแล้วรู้สึกว่ามันดี ก็อยากจะลองให้เพื่อนๆแชร์เนาะแชร์รูปภาพทางช่องสีน้ำเงินก็รูปภาพที่สักมาสักแล้วมันดีเพราะว่ามีมือแบบนี้เส้นแบบนี้ หรือว่าใครที่สักแล้วไม่ดีนะครับก็ลองเผยแพร่นะเรียกว่าเอามาแชร์กันดีกว่า ได้นะครับทางช่องสีฟ้าเพราะว่าทางช่องสีแดงนี่เขาไม่ลงรูปเนาะ
ทุกอย่างต้องเป็นวิทยาทานนะคะ แต่จะมาบอกว่าลายมือนี้เป็นไงไม่ดูนะจ๊ะ
ไม่คือเราอยากให้มาแชร์กันดีกว่าเนาะ ถ้าฉันทำแล้วมันดีฉันทำแล้วมันไม่ดีอะไรพวกเนี้ยเพื่อให้คนที่ยังไม่ทำแล้วเขามีความอยากได้มาดูได้มาเห็นได้มาดูมันดีจริงไม่ดีจริงยังไง เพื่อเป็นบุญกุศลของเราด้วยเนาะที่ทำให้คนได้รู้ได้ เจอสิ่งดีๆอะไรพวกนี้ไม่ต้องไปลองอะไรใหม่ๆที่มันยังไม่เห็นอะไร โอเคสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า
พรุ่งนี้จ้ะ
ฮะ เร็วจุดเร็วจริงๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ